กราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่เอวานะคะ ที่เมตตานะคะ พังลำดวนนะคะของเรานะคะ แม่แม่จ๋า อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ขอให้คุณแม่ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครอง กิจการงานราบรื่นรุ่งเรืองนะคะ แม่จ๋า ขอบคุณที่รักและเมตตาเอ็นดูลำดวน วันนี้เลิกงานมานะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆที่คุณแม่ได้ออเดอร์ไว้ให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะแม่จ๋า คุณยายเขียวเอื้องของเรานะคะ ขอบพระคุณนะคะ แซ่บหลายแซ่บหลายนะคะ แม่แม่จ๋า
แม่มดส่วนจะเป็นเจ้าหญิง ไม่ใช่สิ ฉันน่าจะเป็นจะเป็น
อนุโมทนาบุญสาธุบุญนะคะ กับคุณแม่ด้วยนะคะ
ใช่